ถ้ามาพิจารณา พระสูตรหนึ่งว่า มูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉะนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือ ก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้ นะ ก็แสดงว่าพระองค์เนี่ยกำลังเปรียบเทียบ นะภพเหมือนมูดคูด ที่ แม้มีประมาณน้อย ชั่วลัดนิ้วมือ นะ ก็ไม่มีคุณค่าอะไรเลย เพราะนั้นถ้าดูพระสูตรนี้ ก็กลายเป็นว่า วิธีที่เราเดินมาโดยใช้ วิตกวิจารณ์การคิดการปรุง เริ่มไม่ดีอีกแล้ว <laughs> เริ่มไม่ดีอีกแล้ว ใช่ไหม เพราะพอเราเข้าใจคำว่าภพที่ละเอียดปราณีตขึ้น นะชัดขึ้น เราเริ่มเห็นว่า วิตกวิจารณ์นี่ก็สร้างภพอีกแล้วนะ ตอนนี้ถ้ามีกำลังทิ้งได้ก็ทิ้งเลยสิ จะทำให้ภพอยู่ชั่วลัดนิ้วมือทำไมถูกต้องไหม นี่ถ้าวันทั้งวันเนี่ยโยมก็ทิ้งความคิดทิ้งความคิดตลอดเลย คนคนนั้นต้องคอยมานับศีลมา
ไม่ต้อง
คนนี้ต้องคอยมา นับว่าเอ๊ะวันนี้ฆ่าสัตว์หรือเปล่าวันนี้ลักทรัพย์ไหม นะ เพราะเวลาคิดเรื่องเอ๊ะวันนี้ฆ่าสัตว์หรือเปล่าคิดแล้ว ก็ต้องทิ้งอีก จริงไหม เนี่ย ศีลบริบูรณ์ขึ้นมาไหมศีลบริบูรณ์ขึ้นมา เพราะว่า ความคิดแม้สักนิดก็ยังไม่เกิดเลย นะ นี่คือลักษณะของศีลที่มันบริบูรณ์ขึ้นมาเมื่อสมาธิบริบูรณ์ พอสมาธิโยมเนี่ยทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆศีลมาเอง นะ พอปัญญาโยมเนี่ย ทิ้ง ภพทิ้งชาติเรื่อยๆศีลมาเอง เห็นนะ ศีลก็มาเองอีก พระเจ้าจึงบอกปัญญาอยู่ที่ใดศีลอยู่ที่นั่นศีลอยู่ที่ใดปัญญาอยู่ที่นั่น เห็นนะ มาเองมาเองหมดเลย ตอนนี้มีอยู่คนก็ถามว่า อิมัสสมิงอสติ สิ่งนี้ไม่มีอิทางสิ่งนี้ณโอติไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทางนิรุชติ เพราะความ ดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปนี้ดับนี้ นิรุชติ แล้วก็พอยะทิทางเนี่ยได้แก่อะไร ก็ อวิชชานิโรธาสังขารานิโรโท นะ สังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโท แล้วก็ไล่มาสุดท้ายจนถึง ชาติ นิโรธาชรามรณัง นะ ไล่มาจนชรามรณังเนี่ยนิรุชติ ก็ถามว่า มันจะนิรุชติก่อนที่จะถึงนี่ได้ไหม ได้ไหม ได้ นั่นคือตรงไหนก็ได้ที่นิรุชติ ถูกต้องไหม
ได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว เพียงแต่ตรงนี้ผู้เจ้าเนี่ยไล่จนเต็ม แต่ถ้าใครไว สมมติว่า ภวะ นะ อุปาทานะนิโรธาภวะ นิรุชติ นะ พอตรงเนี้ยไม่มีจริงๆ ภวะก็ ไม่มีเลย แล้วถ้าภวะเนี่ยนิโรธาเนี่ย ดับสนิทแล้วคนนั้นเนี่ย ชาติไม่ให้เกิดขึ้นเลยแล้วก็หลุดพ้นตอนนั้น ชาติตรงนั้นก็ นิรุชติ ก็อยู่ที่ใครเนี่ยหลุดตรงไหน นั้นถ้าใครหลุดตรงไหนตรงนั้นก็ นิรุชติตรงนั้น พระองค์จึงบอกสายปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เห็นขั้นตอนใดก็ตามเนี่ย นะก็หลุดพ้นได้หมดเลย นะ องค์ประกอบของผัสสะกำลังมาเป็นองค์ประกอบ ขณะกำลังจะมาเป็นองค์ประกอบเนี่ย แสงต้องเข้าไปแล้วใช่ไหม แสงเริ่มวิ่งเข้าไปแล้ว แสงเริ่มวิ่งเข้าไปเนี่ย นิรุชติได้ตั้งแต่ พวกอันตราปริพายี นะ อันตราปริพายี จนกระทั่ง มาผัสสะกระทบ ก็นิรุชติได้ ใช่ไหม เลยผัสสะไปแล้วถึง เวทนา ก็ นิรุชติได้ นะ วิญญาณไปตั้งอยู่ขันธ์ไหนก็ตาม แล้วพอดับจากขันธ์นั้นดับแล้วดับเลย ไม่หยิบตัวใหม่ขึ้นมาก็นิรุชติละ ก็ให้เข้าใจตัวนี้ว่า อันตรธานนิรุชติเนี่ย ก็ ใช้ได้ทุกจุดเลย นะ อยู่ที่หลุดตรงไหน ก็เลย สามารถหยิบมาใช้ในส่วนของ อิมัสมิงได้ ว่า อิมัสมิงเมื่อนี้ไม่มีนี้ก็ไม่มี และเมื่อนี้ดับนี้ก็นิรุชติ สามารถใช้แถวเดียวได้เลย เอาแถวเดียวเนี่ยเข้าไป เอาแถวเดียวเข้าไปเช่นหยิบสักแถวหนึ่งว่า นะ วิญญาณ นิโรธา นะ ก็คือเอาส่วนวิญญาณกับนามรูปก็คือ วิญญาณไม่มีนามรูปไม่มี วิญญาณดับนามรูปนิรุชติ สามารถเอาไปแทนโดยแถวเดียวเนี่ยเอาไปแทน อิทัปปัจจตาสายดับได้เลย พอเข้าใจไหม นะ ตัณหา นิโรธา อุปาทานะนิโรโธนะ พอตัณหา ดับ อุปาทาน นะ นิรุสติก็ได้ นั้นตัณหาไม่มี อุปาทาน ไม่มีคือนโหติ ตัณหาอสติ อุปาทานก็นโหติ ตัณหานิโรธา อุปาทานนิรุชติ ตัณหาความสิ้นไปแห่งตัณหาตัณหขยาตัณหขยะ พระองค์ก็บอกว่าคือนิพพาน นะความสิ้นไปแห่งตัณหาคือนิพพาน อันนี้ก็สายดับ แสงส่องไปที่ฉาก ตัวลำแสงเป็นมโน ก็คือ มโน คือใจ นะ คือเป็น มโนธาตุธาตุรู้ ที่รู้ขึ้นมา แล้วจะทำงานก็เมื่อ กระทบพอกระทบปุ๊บเกิด นะ ดังนั้นถ้า มโน ถูกดับตั้งแต่มโน ธรรมังก็มีอยู่ แต่เท่ากับไม่มีเพราะไม่มีใครไปรู้แจ้งมัน นี่คือการไม่มี ในแบบอิงอาศัยกันเกิด ไม่ใช่ว่าธาตุนี้ไม่มีเลย ธาตุนี้มีอยู่ แต่ไม่มีใครไปรู้มัน เข้าใจไหม เมื่อไม่มีใครไปรู้มันก็เท่ากับไม่มี วิญญาณเนี่ย วิญญาณไปตั้งในรูปใช่ไหมตั้งในเวทนานะสัญญาสังขารใช่ไหม นะ เวลามันไปตั้งในเวทนา รูปธาตุยังมีอยู่ไหมในโลก ดินน้ำไฟลมยังมีถูกต้องไหมดินน้ำไฟลมยังมี เวลามันไปตั้งใน สัญญา ดินน้ำไฟลมก็ยังมีเวทนาธาตุมีไหม ก็ต้องมี มันมีอยู่ธาตุมันมีอยู่ นะแต่ไม่มีใครไปรับรู้ และความเป็นเราเนี่ยมันมีความเป็นเราตั้งแต่มโนถูกต้องไหม นั้น ตั้งแต่ความเป็นมโน คือความเป็นเรามันถูกเกาะตรงนี้ก่อนอันดับแรกตัวต้นใช่ไหม แล้ว พอมันมาตั้งในรูปเช่นลมหายใจ เราก็รู้ว่าก็กลายเป็นเราอีก กายนี้เป็นเราอีก มโนก็เป็นเรากายก็เป็นเรา สองชั้นจริงไหม สองชั้น ความเป็นเราสองชั้นเลย เวลามันไปรู้เวทนาธาตุ สุขทุกข์เป็นเรา ก็สองชั้นอีก นอกจากคิดว่ามโนเป็นเราแล้ว เมื่อกระทบ มโนวิญญาณก็เป็นเรา สิ่งที่ไปรับรู้สุขทุกข์ก็เป็นเราอีก หลายชั้นเลย ตั้งแต่ลำแสงก็เป็นเรา กิริยารู้แจ้งก็เป็นเราเนี่ยนะ รับรู้ในสิ่งใดนั้นก็เป็นเราอีก หลายชั้น และขณะที่รู้ตรงเนี้ยไอ้ธาตุที่เหลือมีไหมในโลก ก็ยังมีอยู่แต่ไม่มีใครไปรู้มัน ก็เท่ากับมันไม่มี ความเป็นเราในธาตุนั้น ใช่ไหม ธาตุนั้นก็เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติใช่ไหม เริ่มเข้าใจคำว่าธาตุตามธรรมชาติขึ้นไหม นะ ว่าสิ่งเนี้ยคำว่าธาตุตามธรรมชาติเนี่ยนะ ก็เหมือนผ้าเนี่ยธาตุตามมันไม่รู้เรื่องอะไรใช่ไหม ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย ไฟฉายเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร โต๊ะไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยธาตุตามธรรมชาติ รูปเป็นอนัตตาเนี่ยนะรูปเป็นอนัตตานั้นรูปก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ เวทนาก็เป็นอนัตตาไหมเป็นอนัตตาเวทนาก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ สัญญาเป็นอนัตตาสัญญาก็เป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไร สังขารเป็นอนัตตาสังขารก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ นะ สังขารสัญญาที่มันคิดปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมา นึกว่าความคิดมันเป็นชีวิตก็ไม่ใช่ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่รู้เรื่องอะไร แล้วพอสี่ธาตุเป็นธาตุตามธรรมชาติ พระศาสดาบอกว่าวิญญาณเป็นอนัตตา ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซวิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ แต่เพราะวิญญาณเป็นอนัตตาวิญญาณจึงเป็นไปเพื่ออาพาธถูกต้องไหม นี่ แล้ววิญญาณก็เป็นอนัตตา เมื่อสิ่งที่เป็นอนัตตาไล่มาตั้งแต่รูปเวทนาสัญญาสังขาร ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ววิญญาณจะรู้เรื่องอะไรไหม วิญญาณจริงๆก็ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ชื่อมันรู้ ชื่อมันน่ะรู้แต่มันน่ะไม่รู้เรื่อง แต่มันรู้เรื่องเพราะว่า ผู้ยึดเข้ามายึดมัน ใช่ไหม ผู้ยึดเข้ามายึดมัน ฉันทะ ราคะนันทิตัณหาอันใด ที่มีอยู่ใน วิญญาณใช่ไหม ถูกเรียกว่าสัตว์ถูกเรียกว่าผู้ยึดติด อุปทานและสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทาน อุปทานคือฉันทราคะ สิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานคือขันธ์ห้า นะ ดังนั้นอุปทานอย่างหนึ่งสิ่งอันเป็นที่ตั้งของอุปทานอย่างหนึ่ง นะ แล้วใครมีอุปทานล่ะ ขันธ์ห้ามีอุปทานหรือเปล่า ไม่ใช่เพราะขันธ์ห้าถูกมีอุปทาน ถูกเข้ามายึด ถูกเข้ามายึดส่วนใครยึด ไม่รู้ นะ <laughs> สิ่งหนึ่ง หรือกุมารกุมารี แล้วก็ว่ากุมารกุมารีนะใช่ไหม แต่กุมารกุมารีไม่ใช่ขันธ์ห้า แต่กุมารกุมารีมีฉันทะราคะนันทิในขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจึงถูกเรียกว่าเป็นที่ตั้งของอุปทาน และฉันทะราคะนันทิตัณหาจึงเรียกว่าเป็นอุปาทาน ฉันทราคะคืออุปทานนันทิความเพลินใดความเพลินนั้นคืออุปทานตัณหาเป็นรากเหง้าของอุปทานทั้งหมดนี้คืออุปทานนะ อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ทุกขสัจข้อแรก เห็นนะ ทุกขสัจข้อที่หนึ่งเลย อุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ นะ ตัวขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไหม เป็นสิ เป็นสิ ถ้า ทุกขัง ทุกข์มาจากอะไรสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ไหม แล้วขันธ์ห้าเที่ยงไหม ไม่เที่ยง ก็ขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์สิ <laughs> พลาดแล้วฮะโดนหลอกนะหลอกไปหลอกมางง <laughs> นะ ดังนั้นอุปทานในขันธ์ทั้งห้าก็เป็นทุกข์ตัวขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์การยึดในสิ่งที่เป็นทุกข์จึงเป็นทุกข์ด้วย นะ มันก็เลยสองชั้นไง สองชั้นเห็นไหม เพราะว่าพระองค์ก็บอกรูปเที่ยงไหมสาวกไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาสิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเห็นไหม แล้วขันธ์ห้ามันทุกข์ไหมล่ะทุกข์ แล้วความเข้าไปยึดในขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์สองชั้น อาจารย์นะสองเด้ง นะ ต้องไปช้าๆ ช้าๆ <laughs> พาเพื่อนเป๋หมดเลยนะ <laughs> เนี่ย